มาเด้อจ้า วันนี้กับข้าวน้องผู้กันก็มีไข่เจียวกับผัดเห็ดนะคะ ผัดเห็ดน้ำมันหอย แล้วก็จะมีผัดพริกหยวก แล้วก็มีผัดพริกถั่วกับปลาร้าหลนค่ะเพื่อนๆ ปลาร้าหลน ใครหิวก็มาทานด้วยกันเด้อจ้า นี่จ้ะ ทำเสร็จแล้ว เพิ่งทำเมื่อเมื่อกี้นี่ค่ะ เพิ่งจะเสร็จ สองคนยายหลาน อ่ะ พวกกันไปนั่งดิ ให้เพื่อนๆดูสิ มีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆสิ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ อาบน้ำเสร็จแป้งก็ไม่ทาหน้าจะหล่อไหมเนี่ย ฮะ ทาแป้งให้เพื่อนๆดูหน่อยสิว่าจะหล่อไหม เร็วๆ เดี๋ยวจะได้
ได้อยู่
จะได้มาบอกเพื่อนๆว่ากับข้าวมีอะไรบ้าง อ่ะมาบอกเพื่อนๆดิ อืม
มีไข่เจียว
ผัดอะไร ผัดแล้วเนี่ย ผัด ผัดเห็ด
ผัดเห็ด
ผัดพริกหยวก
ผัดพริกหยวก
ผัดปลาร้า
ผัดปลาร้า
ปลาร้าหลน
ผัดปลาร้าหลน
แล้วก็มีผัดพริกถั่วลูกชิ้น
ผัดพริกถั่วลูกชิ้น
ใช่ กินกี่คนเนี่ย เรากินกี่คน
สองแต่มีห้าห้าจาน
นั่งดี เรียกเพื่อนมากินข้าวดิ เรียกเพื่อนมากินข้าวดิ ถามเพื่อนนี้มากินข้าวพวกกันไหม มีไข่เจียวเนี่ย เพื่อนๆมากินข้าวพวกกันไหมคะ มีไข่เจียวค่ะ
อย่าป้อนเอาไหมครับ
ใครอยากกินก็มา มากินข้าวกับพวกกันด้วยจ้า
แอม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 
อ่ะใส่ปาก
แย่
งาม มีผัดเห็ดด้วย เอากินน้ำแกงผัดเห็ดสิ อร่อยไหม ผัดเห็ดอร่อย ผัดเห็ดก็อร่อย เอาลองกินดู อ่ะ กับข้าวพวกกัน ผัดเห็ด ผัดเห็ดโคนเพื่อนๆ นิ่มๆพวกกันกินได้ เขาชอบกินเห็ดมาก คุณยายซื้อให้หลานกินเลยนะเนี่ย
ไม่เผ็ดมาก
อร่อยไหมครับ
ไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดหรอกลูกผัดเห็ดไม่เผ็ด คุณยายไม่ได้ใส่พริก เพื่อนๆมากินเด้อจ้า มากินข้าวกันค่ะ พู่กันกินอย่างอร่อย อืมเดี๋ยว บ๊ายบายเพื่อนๆนะ ขอกินข้าวก่อนครับ <laughs> ไข่ สวัสดีครับหน่อย เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe ให้พู่กันด้วยนะคะ หิวตื่นสายกินใหญ่เลยเพื่อนๆดู <laughs> บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ